ทุกคนรู้ตัวทั่วพร้อมนะคะ ด้วยจิตวิญญาณแล้วกันลิงก์กันด้วยจิตวิญญาณแล้วกันรู้ตัวทั่วพร้อมนะ รู้ตัวทั่วพร้อมโน้มนอบน้อมนะกระแสบารมีท่านมาสเตอร์ไว้เลยค่ะนะแล้วก็น้อมพลังงานมงคลพลังงานแห่งความศักดิ์สิทธิ์มาเลยค่ะ เชิญเจ้าค่ะท่านมาสเตอร์
สวัสดีทุกๆคน วันนี้ก็ พอดี มา ดู ความเรียบร้อยซะหน่อย เผื่อ ใคร มาจะได้ นะรู้สึกสบายตานะเพราะว่า บางทีมันอาจจะรก เต็มไปหมด มาแล้วจะได้ มีเรื่องของ อาหารเรื่องเครื่องเสียงเรื่องอะไรต่างๆทั้งหมด ลองดูจัดดูสถานที่ว่าเป็นยังไงบ้างนะ แล้วก็ ตรงไหนที่เราควรจะทำ กิจกรรมอะไร ก็ วันนี้ก็ดู แล้วก็บอก คุณจะแตมไปแล้ว ก็ ให้ทุกคนในแต่ละวันตอนนี้ ก็ทุกๆคนก็คงยังทำกันอยู่นะ รู้ตัวนะรู้ตัวทั่วพร้อมทำงาน ด้วยสติ นะ MSR ว่าง นะ ว่างนะมีสติ MSR ว่างทำงาน คือโดยสรุปแล้วเนี่ย คือต้องการให้ทุกคนนั่นแหละ รู้ตัว มีความตื่นรู้ อยู่ตลอดเวลานั่นแหละนะ คือเรื่องของธรรมะจริงๆแล้วนี่นะ เมื่อก่อนนี้เนี่ยครูบาอาจารย์ หลายๆท่านนะ ก็จะ ทำกันแบบลำบากลำบากนะคืออาจจะเป็นเพราะว่าสมัยก่อนก็ท่านก็ อาจจะไม่ได้ คือท่านรู้มันอย่างนั้นน่ะคือต้องปฏิบัติที่มันลำบากลำบากนะ การปฏิบัติมันจะมีอยู่สองแบบใช่ไหม อย่างเช่นของหลวงปู่มั่นอย่างเงี้ย โหจะต้องเข้าป่าเข้าดงและก็ลำบากมาก ต้องสู้กับทุกข์เนี่ย เขาเรียกทุกขาปฏิปทา ทุกขาปฏิปทาเนี่ยคือจะ ต้องไปต่อสู้กับกิเลสฟาดฟันกับกิเลสนะตัวเนี้ย ก็จะ ลำบากหน่อยนึง เนี่ย มันจะมีก็เรียกสุขาปฏิปทาตัวเนี้ยมันก็คือ อย่างที่มาสเตอร์ได้ เอามาให้พวกเราได้ปฏิบัติแหละนะ ธรรมะที่จริงเนี่ยมันเป็นของที่ไม่ได้ยาก เนี่ย ไม่ต้องยากถึงขนาดที่เราจะต้องไปปฏิบัติกันขนาดนั้น ก็ไม่ได้ว่าครูบาอาจารย์ท่านทำผิดนะแต่ว่าคือ ท่านก็รู้มาแบบนั้นทำมันกันมาแบบนั้นนะ แต่ว่า ในสมัยพุทธกาลจริงๆแล้วนะ เขาก็ไม่ได้ปฏิบัติยากๆนะพระเจ้าก็พูดแค่ไม่กี่คำ นะ บางคนนี่ฟังธรรมเสร็จ ก็ โสดาบัน อรหันต์นี่ โสดาบันอรหันต์โสดาบันอรหันต์เนี่ยนะ มันไม่ยากนะสมัยก่อนเนี่ย พระเจ้าเนี่ยอย่างองคุลิมานอย่างเงี้ยใช่ไหม เราหยุดแล้วท่านยังไม่หยุด นี่แค่นี้สำเร็จแล้ว ก็มีหลายหลายคนแล้วส่วนใหญ่ๆนะลองไปดูส่วนใหญ่เนี่ย คือคำพูดของพระเจ้าเนี่ยฟังเทศครั้งเดียวครั้งเดียวจบครั้งเดียวสำเร็จ นะ อย่าง พระโมคคัลลาสารีบุตรใช่ไหม พาเพื่อนมาตั้ง200คนเท่าไหร่นะประมาณ200คน ถ้าฟังธรรมเสร็จไอ้200คนบรรลุธรรมหมดเลย แต่ว่า โมคคัลลาสารีบุตรเนี่ย ยังไม่สำเร็จนะ เพราะว่าอะไรมันจะง่ายอย่างนั้นเลยเหรอคือคิดไม่เชื่อนะว่ามันจะ ธรรมะมันจะเป็นของที่ง่ายๆแบบนี้ประมาณนี้ฮะ ไอ้ตัวเองก็เลยต้อง อีก15วันนะถึงจะสำเร็จใช่ไหม แล้วโมคคัลลานะก็อีก7วันนั่นไงเนี่ย คือธรรมะที่จริงเนี่ยมันง่ายๆนะ คือเราเข้าใจเรื่องของขันธ์ห้า แล้วอย่างเงี้ย มันยิ่งง่ายนะคือ มันมี รู้ตัว กับไม่รู้ตัวแค่นั้นแหละ ถ้าเรารู้ตัวเรามีสติ รู้ตัวทั่วพร้อมเนี่ย แล้วก็ มันจะมีรู้ตัว กับคิด เวลามันไปคิดมันก็ไม่รู้ตัว หลงไปคิดนะ เวลาที่ มันรู้ตัวมันไม่คิด เราสังเกตเวลาที่เรามีสติ อยู่กับเนื้อกับตัวมีสติอยู่กับเนื้อกับตัวนะ มันไม่คิดนะ จริงๆแล้วตัวสติ สติสมาธิ เนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยสติสมาธิปัญญาตัวเนี้ย มันก็คืออีกตัวหนึ่งนะ เป็นธรรมธาตุอีกธรรมธาตุหนึ่งเนี่ยนะ แต่ที่จริงแล้วเขาเรียกว่าเป็นเจตสิกนะไอ้อย่างสติเงี้ยเป็นเจตสิกตัวหนึ่ง แต่เรา ถ้าเป็นโลกุตระเนี่ยมันก็เป็น เหมือนกับเป็นธาตุรู้ตัวหนึ่งอะไอ้เนี่ย เป็นธาตุรู้ตัวหนึ่ง ซึ่งธาตุรู้ตัวเนี้ยที่มาจับตัววิญญาณธาตุเนี่ย จับ วิญญาณธาตุของตัวไอ้ตัวขันธ์ห้าเนี่ย ไอ้ ตัววิญญาณธาตุเนี่ยก็จะรู้ทุกเรื่องนะใช่ไหมรู้ภายในขันธ์ห้าเนี่ย ไปรู้ อายตนะ ทั้งหกนะตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไปรู้เวทนา ไปรู้ สัญญาไปรู้สังขารโดยเฉพาะสังขารเนี่ยมันจะเยอะมาก สังขารเนี่ยคือปรุง ถ้าขาดสติปั๊บเนี่ยมันจะปรุงทันทีเลย นะ ฉะนั้น ถ้า เราไม่หลงไปคิด เราก็มีสติ ถ้าเรามีสติรู้ตัว เราก็จะไม่ไปคิด เนี่ย ถ้าเราหลุดจากความคิด เราก็จะไปเห็นความคิด เหมือนกับว่า สมมติว่าเรามองไปที่ต้นไม้ต้นหนึ่งเนี่ย เรามองไปที่ ต้นมะขามก็ได้มองไปต้นมะขามต้นหนึ่ง เราก็เห็นนี่ต้นมะขาม แต่ถ้าเป็นต้นมะขามของคนอื่นเราก็ไม่ได้อะไรไม่ได้ไปยึดมากนะแต่ถ้าเป็นต้นมะขามแล้วเป็นต้นมะขามในสวนเรา แล้วมีลูกเราก็จะเกิดความยึดขึ้นมาใช่ไหม ยึดมะขามนี่มันออกลูกออกใบไหมใบอ่อนเป็นยังไงเนี่ย คือตัวเราเนี่ย นะมันก็คือขันธ์ห้าใช่ไหม ที่ไปเห็นต้นมะขามแต่ถ้าเรามีตัวสติรู้ว่า มันมีสิ่งหนึ่งที่ไปรู้ตัวเราว่า ไปเห็นต้นมะขาม เนี่ย มันจะมีอยู่อีกสิ่งหนึ่งใช่ไหม ที่ไปเห็น ฉะนั้นไอ้ที่เห็นต้นมะขามมันก็ไม่ใช่ตัวเรามันก็คือขันธ์ห้ามันทำงานของมันอ่ะ มันมองโดยอายตนะใช่ไหม แล้วมันก็ปรุงแต่งเข้ามาเป็นความรู้สึกเป็นอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายว่านี่ต้นมะขามของเรานะอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหม แต่ไอ้มันมีอยู่อีกตัวหนึ่งอ่ะ ไอ้ธาตุรู้เนี่ย ที่มันรู้การทำงานของขันธ์ห้าทั้งหมดเลย เนี่ยพอเราฝึกไปนานๆนะสติเราจะถอยออกมา มันจะถอยออกมาเป็นตัวรู้ คือรู้ ขันธ์ห้าทั้งหมด รู้วิญญาณธาตุแหละ ว่ามันไปจับตรงนั้นไปจับตรงนี้เนี่ย มันก็จิตเห็นจิตอะนะ ตรงนี้ถ้าเราถอยออกมาเป็นผู้ดู เราก็จะเห็นขันธ์ห้ามันปรุงแต่งอันนั้นปรุงแต่งอันนี้ นะ ทีนี้เราเนี่ย มัน ยึด กับไอ้วิญญาณธาตุตัวเนี้ยเนี่ย วิญญาณขันธ์เนี่ยเรายึดมานาน นานมากๆอ่ะนะหลายภพหลายชาติแล้วอ่ะ มันการที่เราจะจางคลายออกจากมันเนี่ยมันก็ยาก เพราะบางทีเนี่ย ความทุกข์ เรายังยึดติดมันอยู่เลย ทั้งที่มันทุกข์นะ หรือว่าสุขเราก็ เราชอบใช่ไหม แต่บางคนเนี่ยก็ยึดติดความทุกข์นะ บางครั้งคิดเรื่องอะไรที่มันทุกข์ๆเนี่ย ก็ยังต้องคิดอยู่ ยังทุกข์ก็ยังคิดอีก เหมือนกับว่ามันเป็นการยึด มันเป็นการอุปทานที่อยู่ยึด มานานน่ะ แล้วก็คิดว่าเอ้ยมันเป็นเราเลยนะ แล้วก็ เป็นเราแล้วเราไม่สามารถจะออกมาได้ แล้วปัญหาที่มันเกิดขึ้นให้เราเกิดความทุกข์เนี่ยปัญหาเนี่ยมันเป็นปัญหาจริงๆเป็นปัญหาที่ต้องแก้ไขจริงๆแล้วเราไม่สามารถที่จะแก้มันได้เราจึงทุกข์อย่างเงี้ย นะแต่ที่จริงแล้วเนี่ย ไอ้ตัวขันธ์ห้าแหละที่มันเป็นตัวทุกข์ ตัวเวทนาเนี่ยในขันธ์ห้าเนี่ยมันตัวทุกข์ใช่ไหม สังขารก็เป็นตัวปรุงให้ทุกข์ บางเรื่องราว อยู่เฉยๆมันก็ปรุงขึ้นมา เกิดทำอารมณ์เข้ามากระทบใจเรา มโนวิญญาณทำงานมันก็ มาปรุงแต่ง ทุกข์ แต่ที่จริงมันไม่ใช่ตัวเรานะมันคือขันธ์ห้าที่มันทำงานตามกระบวนการของมัน นั้นก็ ให้เราเข้าใจว่า เรื่องของตัวจิตเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ เราต้องให้ความสำคัญกับมัน ฉะนั้นการศึกษาของเราเราศึกษา พุ่งไปที่ตัวจิตเลย นะ คือบางที่เขาก็ดูกายใช่ไหม ดูกายดูเวทนาเนี่ยกายเวทนาจิตธรรมพูดง่าย แต่ถ้าเรารู้เรื่องของจิตแล้วเนี่ยนะ สำเร็จจากจิตไปแล้วเนี่ยยังไงไงเราก็จะต้องรู้กาย ใช่ไหม เรารู้เรื่องของจิตแล้วนะว่าจิตมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้มันทำงานแบบนี้ไปยึดสิ่งนี้ ปรุงแต่งแบบนี้ พอเราเข้าใจเรื่องของจิตปั๊บเนี่ย เราก็จะเข้าใจเรื่องของ กายว่าไม่ใช่เราเนี่ย ไม่มีเราอยู่ในกายไม่มีกายอยู่ในเรา เนี่ย ไม่มีเราอยู่ในรูปไม่มีรูปอยู่ในเราเนี่ยไม่มีเราอยู่ในเวทนาไม่มีเวทนาอยู่ในเรา เนี่ยสุดท้ายเราก็จะเข้าใจพอวันจิตเข้าใจปั๊บเนี่ยนะ มันก็เหมือนกับว่า เรา ถอดถอนนะ พอถอดถอนออกไปแล้วเนี่ยยังไงยังไงเราก็มอง กายมองเวทนา เราก็มอง อ่านมันขาดอ่ะ ฉะนั้น การที่ครูบาอาจารย์รุ่นเก่าๆเนี่ยเขาก็จะ พิจารณากายดูกายดูลมหายใจดู พิจารณา ทางกายเนี่ยทางเวทนาอย่างเงี้ย กันเยอะ เพราะสมัยก่อนเนี่ย รุ่น หลวงปู่มั่นอาจารย์เสาอาจารย์อะไร หลวงปู่ฟั่นอะไรเนี่ย ก็เยอะนะ ท่าน แต่ท่านก็ปฏิบัติของท่านเต็มที่อะนะ คือเอาจริงเอาจังอะอุทิศชีวิตให้กับมันเลยอะไรประมาณนี้นะ แต่อย่างพวกเราเนี่ยเราก็มี รู้ช่องทางแล้วนะว่า มันมีทางแบบนี้แบบนี้แบบนี้เนี่ย ครูบาอาจารย์ท่านก็บอกว่าอ้าวพอท่านสำเร็จจริงๆแล้วมันก็แบบนี้แหละมันก็ง่ายๆแบบนี้แหละนะ สุดท้ายท่านก็ต้อง มาดูตรง มาจบที่ตรงเรื่องของจิตนี่แหละ สุดท้ายท่านก็บอกว่าอย่าทิ้งจิตใช่ไหม หลวงปู่มั่นบอกว่า ถ้าเกิดจะอะไรขึ้นก็แล้วแต่อย่าทิ้งจิต เนี่ย ก็สุดท้ายก็มาดูที่เรื่องของจิต ฉะนั้น ตัวจิตเนี่ยมันก็ เป็นตัวที่ เกิดดับอยู่ตลอดเวลานะ จิตวิญญาณเนี่ย จิตมโนวิญญาณนะ เกิดดับตลอดเวลา มันก็ไม่เที่ยง นะ บังคับไม่ได้ สุดท้ายมันก็ไม่มีตัวตนหรอก ถ้าเราถอยออกมาได้เราก็จะเห็นก่อนที่เรา จะคือ ในชาตินี้เราเห็นในชาตินี้แหละ ทีนี้พอเราทำได้ปฏิบัติได้แล้วเนี่ยอัตตาตัวตนเรามันจะลดลงไป วิธีการที่เราจะถอดถอน ตัวธาตุรู้เนี่ยออกจากไอ้ จิต ตัวขันธ์ไอ้วิญญาณธาตุวิญญาณขันธ์เนี่ย มันก็ต้อง ละอัตตาตัวตนเราไปให้ได้คือลด อัตตาลงลดอัตตาลงให้มาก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 พออัตตามันน้อยลงน้อยลงน้อยลงมันก็ความยึดมั่นถือมั่นอะไรต่างมันก็จะ แทบจะไม่มี พอไม่ยึดมันก็จางคลายไปแล้วมันก็จะเห็นโทษ นะ พอมันเริ่มเห็นเนี่ย พออัตตาเราน้อยลงไปแล้วเราจะเริ่มเห็นขันธ์ห้าเนี่ยเป็นโทษ เป็นโทษเป็นทุกข์ สุดท้ายมันก็จะจางคลายแล้วเราก็จะถอยออกมา แล้วก็จะมองเห็นการทำงานของขันธ์เป็นธรรมชาติของมัน เห็นการปรุงมันก็ปรุงมันไปเห็น สัญญากับจำนะ ก็มีความจำแล้วเอาความจำมาปรุงเนี่ย เห็นไปตามธรรมชาติของมัน นะ นั้นก็ เดี๋ยวเราก็ นั่งสมาธิกันสักแป๊บหนึ่ง นะ สันหลังตั้งตรงๆนะ ถูมือสักนิดนึงให้รู้ตัวทั่วพร้อมนะ แล้วก็มอง ไปที่ข้างหน้าเรานะ มองไปทุกอย่าง ทุกๆอย่างที่เรามองเห็นเนี่ยนะ มันเป็นสิ่งที่ เกิดจากเหตุปัจจัยทั้งนั้น นะไม่ว่าจะเป็นอะไรอะไรอะไรที่เรามองเห็นเนี่ยนะมันต้องมีส่วนประกอบ เยอะแยะมากมายที่เป็นตัวของมัน นะถ้าเรามองเห็นเป็น ก้อนเดียวก็แสดงว่าในก้อนนั้นนะมันยังต้องมี อนุภาคเล็กๆๆๆๆประกอบกันเยอะแยะมากมาย นะมี อันนี้โปรตอนอิเล็กตรอนนิวตรอน นะมีโมเลกุลนะ เนี่ยหลายๆโมเลกุลเข้าไปมันก็จะเป็นเนี่ยเป็นก้อนเป็นธาตุเป็นธรรมธาตุ แล้วก็ประกอบขึ้นมา ก็ธาตุดินน้ำลมไฟนะ ก็ประกอบขึ้นมาเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาให้เรามองเห็น หลังจากนั้นก็ ให้เรามองว่ามันมีช่องว่างอยู่ เป็นอากาศธาตุที่มันประกอบกันเข้าไป แล้วก็มองทะลุผ่านไปเลย มันก็คือความว่างนะ ถ้าเรามองไปจริงๆนะ มันคือความว่างนั่นแหละ ในช่องว่างเนี่ยนะ มันจะทะลุไปหมดเลย ทะลุทะลุทะลุไปถึงจักรวาลทั้งหลายก็ไม่มี นะ งั้นนะค่อยๆหลับตา แล้วก็ฟังเสียงมาสเตอร์เนี่ย เสียงเกิดดับเกิดดับ มาสเตอร์พูดแต่ละคำแต่ละคำแต่ละคำเนี่ย คำพูด ไปเนี่ยมันก็ เสียงเกิดดับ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 ตลอดเวลาใช่ไหม เสียงเกิดขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็ ดับไป ก็คือดับไปในความว่างความเงียบนะ อันรูปทั้งหลายที่จริงแล้วมันก็มาจากความว่างแหละ รูปทั้งหลายก็มาจากความว่าง หลังจากนั้นก็ ให้เราดูความคิดของเรานะ ความคิดเกิดดับเกิดดับนะ ความคิดปรุงแต่งสังขารทั้งหลาย มันก็ เกิดดับตลอดเวลามันก็เกิดมาจากความว่างแหละไอตอนที่เรายังไม่ได้ปรุงแต่งอะไรขึ้นมามันก็ไม่มีอะไร แต่พอมันปรุงมันก็โผล่ขึ้นมาจากสุญญตาเนี่ยคือโผล่ขึ้นมาจากความว่างอะไร พอเราเลิกคิดมันก็ดับไป เนี่ยถ้าเกิดดับเกิดดับมันก็มีตลอดเวลา งั้นชีวิตเราจึงอยู่กับ ธรรมธาตุของความว่างตลอดเวลา เราอยู่กับนิพพานธาตุตลอดเวลา นะ ความสำเร็จ นะการที่เราจะเจอกับนิพพานเนี่ยมันมีอยู่ตลอดเวลาเลย หลังจากนั้นก็มาดู ลมหายใจ ดูลมหายใจของเรา เอาความรู้สึกแนบไปที่ลมหายใจ มีสติแนบลมหายใจไว้ ลมหายใจเข้าออกเข้าออกนะ แล้วก็ โน้มความกรุณาเข้าไปในลมหายใจ โน้มความที่เป็นกุศลเข้าไปในลมหายใจ โน้มสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าไป โน้มความมุทิตาจิตเข้าไป ลมหายใจก็จะนุ่มละมุนละไม ร่างกายเราพอไป เข้าไปร่างกายแล้วเป็น ฟอกเลือดเป็นเลือดเลี้ยงร่างกายร่างกายเราก็บริสุทธิ์ธาตุขันธ์เราก็บริสุทธิ์ พลังกายพลังกายหยาบกายทิพย์มันก็จะบริสุทธิ์บริสุทธิ์ขึ้น กายพลังก็จะ ละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นนะ ก็สามารถที่จะ สื่อกับ พลังงานของเทพเทวดาทั้งหลายได้ เรโซแนนซ์ได้ มันก็จะบริสุทธิ์สว่างใส หลังจากนั้นเราก็มองทุกอย่างมันว่างๆ แล้วก็โน้มนิพพานเข้ามา นิพพานคือความดับสงบเย็นของกิเลสทั้งหลายไม่มี กิเลส เย็นจากกิเลสนะ เย็นจากไฟของกิเลสทั้งหลาย ดับจากความโลภความโกรธความหลงทั้งหลาย สงบ สุขเป็นบรมสุข แล้วก็ MSR ปัญญาเข้ามา MSR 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 เนี่ย ปัญญาก็จะเข้ามาในแต่ละวันแต่ละวันของเรา จะเข้ามา ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย เวลาเราทำงานนะ นั่นเราก็จะเห็นจิตของเรานี่แหละ มันคิด แล้วพอเรามีสติปั๊บเราก็จะเห็น จิตมันหยุดคิด เวลาที่เรามีสติจิตไม่คิดล่ะ พอเรารู้ตัวปั๊บเนี่ยจิตไม่คิดแล้ว เนี่ยลองกลับมานะแล้วรู้ตัวทั่วพร้อมนะ รู้ตัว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 อย่างเงี้ย ไม่คิดอะไรหรอก แต่พอเผลอปั๊บเดียวไปแล้ว คิดแล้ว อ่ะ ก็กลับมาอยู่ที่รู้ตัวทั่วพร้อมแล้วก็ ขึ้นมาสัก สองคนเนาะ สองคน นะเรื่องการปฏิบัติ สมัยก่อนก่อนเนี่ยสมัยพุทธกาลเนี่ยนะ พุทธเจ้าท่าน ก็สอนง่ายๆเนี่ยสอนพูดง่ายๆเนี่ยท่านก็บอก ง่ายๆอย่างนี้แหละเนี่ย ท่านก็ให้ดูว่าไอ้สิ่งนี้เป็นอย่างนี้สิ่งนี้เป็นอย่างนี้คือเรื่องมันเป็นเรื่องของธรรมชาติอ่ะ ท่านก็สอนเรื่องกฎธรรมชาตินะ สอนเรื่องกฎ ที่จริงกฎใหญ่ๆมันก็สองกฎแหละกฎ ไตรลักษณ์ กับกฎอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทเนี่ย มีสองกฎแหละ ถ้าเป็นจะมีสิ่งนี้มีสิ่งนี้มันก็คือเป็นเหตุเป็นผลใช่ไหมล่ะไอ้การเป็นเหตุเป็นผลเนี่ยก็คือ ที่เราว่ามันมีกฎอริยสัจสี่นะ อริยสัจสี่นะที่จริงมันก็คือ ไอ้ตัวปฏิจจะแหละ ใช่ไหมล่ะ ก็อิทัปนั่นแหละ เพราะเป็นอย่างนี้มันถึงเป็นอย่างนี้เนี่ย เพราะสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้ก็เกิดสิ่งนี้ดับสิ่งนี้ก็ดับอย่างเงี้ย ฉะนั้น ธรรมะจริงๆเนี่ยมันเป็นของที่ง่ายๆนะมันไม่ยากนะ เดี๋ยว วันที่ได้มาเนี่ยนะมาสเตอร์ก็จะ บอกว่าธรรมะจริงๆเนี่ยมันง่ายๆนั่นแหละ หลายๆคนก็อาจจะได้เข้าใจ เข้าใจแบบลึกซึ้งนะ มันก็ง่ายๆเลยแหละ ที่มัน เรารู้ตัวบ่อยๆเข้าเนี่ยอาบน้ำรู้ตัว นะมีสติเข้ามากๆเข้าเนี่ย ต่อไปเวลามันไปคิดเนี่ยเราก็จะรู้ เฮ้ย คิดเรารู้คิดเรารู้คิดเรารู้ นะต่อไปเวลาที่มันมีอารมณ์ที่มัน ส่งออกไปเราจะรู้เลยอ๋อเนี่ยมันทำงานขันธ์ห้าอันนี้มันสังขารนี่อันนี้มันเป็นอย่างนี้นี่แล้วเดี๋ยวเราจะ อัตตาเรามันลดลงลดลงปั๊บเนี่ยมันจะจางคายไปเอง นะจางคายจากความยึดมั่นถือมั่นตรงเนี้ย อ่ะ ใครคน
MSR โน้มนอบน้อมกราบมหาบารมีท่านมาสเตอร์ MSR โน้มนอบน้อมกราบมหาบารมีแม่ครูเชอ เจ้าค่ะ
ก็ นะพยายามอย่าคิดว่าธรรมะมันของยากนะ ธรรมะเนี่ยมัน
ค่ะ
ง่ายๆนะมันง่ายๆมันไม่ได้ยากเย็นแต่ว่า ให้เราเข้าใจ เรื่องของ ขันธ์ห้าเข้าใจเรื่องของ ปฏิจจะเนี่ย ไตรลักษณ์เนี่ยเราเข้าใจ ว่าทุกๆอนุภาคเล็กๆๆๆในตัวเรานะ ทุกๆภาคเล็กๆๆที่มันอยู่ใน ทุกสรรพสิ่งเนี่ยที่เราเห็นเนี่ย ใน สังคตะธาตุทั้งหลาย ทั้งมวลนะ คือมันต้องอยู่ในกฎของไตรลักษณ์มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดดับ แล้วเราก็ไปบังคับมันไม่ได้ นะ